บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนครับ สร้างความภาคภูมิใจอีกครั้ง กับรางวัลพิฆเนศวรครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จากงานประกาศรางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติครับ โดยรายการร้องข้ามกำแพงครับ หรือ The Wall Song ครับ ได้คว้ารางวัลจากสาขารายการวาไรตี้ยอดเยี่ยมไปนะครับผม นอกจากนั้นครับ ฟิลกิติศักดิ์ครับ จากซีรีส์สุดปังอย่างปิ่นภักดิ์นะฮะ ก็ได้คว้ารางวัลสาขาผู้กำกับซีรีส์ sapphic ยอดเยี่ยมไปด้วยนะฮะ และอีกหนึ่งภาพยนตร์กระแสแรงครับ อย่างเรื่อง The Stone พระแท้คนเก๊ ก็คว้าไปสองรางวัลด้วยกันนะครับผมนะฮะ โดยรางวัลแรกครับ อ่า ก็ได้รางวัลสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะฮะ ก็คือคุณเป้อารักษ์ได้ไปนะครับ นะ และคุณเจ้านายจินเจตครับ ก็ได้รับรางวัลสาขานักแสดงดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมไปนะฮะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ